สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรก้าวหน้า ห้าG มื้อนี้อยู่ที่ศรีเกษบ้านเฮาเนาะ
จ้า มาเลยค่ะ มาเลย
เยี่ยมชม ตลาดเห็ดป่าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์รวมของเห็ดว่าได้เนาะ นี่ป้าเรามาเราบอกว่า ช่วงฤดูกาลเห็ดป่าเนาะป้าเนาะ
จ้า
อืมป้านี่นี่ป้าเรา ช่วยเบิ่งเห็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดเพิงเขา
ฮะ เห็ดเพิ่งหยังก่อ
เฮ็ดเพิงเขา
เห็ดเป็นหยังจังเอิ้นเห็ดเพิ่งเฒ่า
มันจะอร่อยกว่ากัน
บ่นึกว่ามันอายุมากมันเลยเห็ดเพิ่งเฒ่า
ไม่ไม่อร่อย
นะครับ
ผู้เฒ่าผ้าเอิญเนาะ
อัน ตลาดนี่เพิ่นขายหลากหลายเห็ดโดยเฉพาะเห็ดป่าเนาะตามฤดูกาลนะครับ
จ้า จ้า
อันขอสัมภาษณ์ป้าเนี่ยผู้เพิ่นเป็นผู้บริโภคเห็ดอีหยังแซ่บที่สุดที่ป้าคิดว่า
เฮ็ด เฮ็ดเขาไข่แล้ว อันผู้ขามา
บ่เห็ดเห็ดเห็ดไข่เนาะ
จ้า จ้า
คันภาษาไทยเพิ่นเอิ้นเห็ดไข่นะครับแต่ว่า
เห็ดไข่เห็ดโคลน
เออภาษาถิ่นเพิ่นเอิ้นเห็ดเข่าไข่เพิ่นว่า เนาะ
เห็ดเพาะ
เออ ก็สิมี เห็ดเข่าไข่ อ่า
เอาแล้ว
เห็ดละโงกนะครับนี่เห็ดละโงกพี่น้อง
จะไปจะไปทำเมนูผัดแต่น้ำมันหอย
อืม เห็ดละโงก
ถ้าผัดน้ำมันหอยนะรุ่นนี้อร่อยมาก
แล้วก็เห็ด หลายอย่างนะครับพี่น้อง คันผู้ใดต้องการต้องการบริโภคเห็ดตามฤดูกาลในจังหวัดศรีสะเกษก็นี่แหละครับถนนคู่ขันเนาะ
ถนนขุขันข้างธนาคารกสิกรไทยจังหวัดศรีสะเกษ
เออ ครับข้างธนาคารกสิกรไทยที่คุณป้าเพิ่นบอกไปนะครับเพราะว่า ช่วงฤดูนี่แหละครับฤดูต้นฝนเนาะ ไล่มอดฤดูฝน กลางๆเนี่ยแหละสิมี เห็ดตามฤดูกาลนะครับมาขายหม่องนี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมนะครับ ผู้ใดต้องการซื้อไป บริโภคบ่ว่าแต่
เห็ดละโงกเห็ดเขาเห็ดเขาไข่
เห็ดละโงก เห็ดเขาไข่
เห็ดเพิง
เห็ดเพิง
เห็ดข้าม
เห็ด ท่ามบ่
จ้า
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
เออ เห็ดเพาะนี่มีสองแบบนะครับเพิ่นว่า มีเห็ดหยังก่อเห็ดเพาะหยังก่อ
เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะฝ่าย
เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังนี่สีดำๆนะครับ
สีดำจ้านี่เห็ดเพาะหนังจ้า
เออ ถุงถุงละประมาณเท่าไหร่จังซี่
อันซ้ำนี่นะถุงละร้อยจ้า
ถุงละร้อยเนาะเพิ่นขายกิโลละ
สองร้อยจ้า
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ
จ้าถ้ามาใหม่ๆก็สามร้อย
นะครับ ครับออกมาใหม่ๆก็สามร้อยเพิ่นว่า เนาะ นี่ก็มี ลูกค้าเพิ่นมา เออเพิ่นมาต่อรองราคากันอยู่นะครับ <laughs> เออ มีทั้งเห็ดบานเห็ดตูมเนาะพี่น้อง
ไปเจ็ดก็ให้เพิ่นไป
อืม เออ
เพิ่นซื้อหลายแล้วเอามา
นั่น เออ
จะสิเป็นอันจะสิเป็นห่วงเงินสิบบาท
นะครับ เออ มีกองเชียร์นำ ทั้งนี้ก็เสนอขายเห็ดละโงกโอ้เห็ดหยังก่อ
เห็ดละโงกเหลือง
เห็ดละโงก <laughs> ว่าแต่เว้าผิดนะครับเพราะว่าถ้าเฮาก็บ่ใครฮู้เห็ดเนาะแต่ว่าอยากทายให้พี่น้องฮู้เนาะ เพื่อ ได้มาศรีสะเกษก็สิได้มีโอกาสนะครับมา แวะเลือกซื้อไปกินเนาะ คันบ่มั่นใจก็สอบถามเพิ่นนะครับว่าเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยเอาไปเฮ็ดจังไดมันจังสิแซ่บเนาะ
เออ
อืมเอาไปแกงเอาไปผัด โดยเฉพาะคุณป้าเนี่ย เราบอกว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยแล้วว่า
จ้า
เอาเอาป้าลองลองแนะนำนะเห็ดไข่ที่บอกว่า ป้าเอาไปเฮ็ดเมนูหยัง
เอาไปเห็ดถ้าแม่นดอกบานนี่เสียเอาไปย่างตำปนจ้า
ย่างตำป่นก็ได้
จ้า
อืม
ถ้าแม่นน้อยๆนี่เพิ่นสิแกงหรือว่าเพิ่นสิเพิ่นสิแกงใส่ผักติ๋วหรือใส่เห็ดร่วมกะแซ่บ
เออเออ ครับแล้วก็อหย่าง
แต่ว่า เดี๋ยวนี้สิสิเป็นเมนูประจำจังหวัดศรีสะเกษก็คือร้านอาหารเพิ่น ผัดน้ำมันหอย
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งเนาะ
จ้า
แต่ก่อนเพิ่นปีที่แล้วเพิ่นเสนอไปว่าแกงกระปูเลย
แกงใส่
เป็น บ่แกงกระปูเป็นเมนูประจำจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
จ้าเดี๋ยวนี้
ป้าเราว่าอาจสิต้อง ตอนตอนนี้เพิ่นกำลังคัดสรรเนาะ
ค่ะ
เพื่อสิเลือกอาหารประจำจังหวัดนะครับเพิ่นก็ สินำเสนอผัดเห็ดบ่ป้า
ผัดเห็ด
ใส่หอยโอ้ผัด
ผัดเห็ดใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันหอย
หอย
เออผมก็เนาะโมเมนต์พอครัวเนาะครับก็เว้าไปตามป่าแล้วว่าเนาะผัดเห็ดผัดเห็ดไข่ใส่น้ำมันหอยเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
สุดยอดแห่งความอร่อยเพิ่นว่าคันผู้ใดอยากลองชิมก็ป้ามีร้านอาหารบ่
บ่จ้า
คันผู้ใดอยากกินฝีมือป้านี่ต้องไปหม้องใดเนาะ
<laughs> ร้านอาหารครัวศรีสมบูรณ์นะจ้า
ร้านอาหารครัวศรีสมบูรณ์นะครับไปหาป้าหยังก็
ปะนั่นจ้า
มีมีเบอร์โทรบ่ร้านอาหารนี่
บ่หูเพิ่นเด้อบาทนี้เพราะว่าเจ้า
โอ้เรา จำเบอร์โทรบ่ได้
จำเบอร์โทรว่า
แต่ว่าก็เอ่อน่าสิ ถามอาจารย์ครูได้เนาะร้านอาหารหยังก็
ร้านอาหารสวนอาหารครัวศรีสมบูรณ์
สวนอาหารครัวศรีสมบูรณ์นะครับกับปักหมุดหรือว่า
ค่ะ ปักหมุดโรงแรมบาบาไล
ถาม โรงเรียนป่า
โรงแรม
โอ้ยุค
โรงแรมบาบาไล
โรงแรมบาปาไลเพิ่นนะอยู่เมืองใดเนาะ
ค่ะถนนถนนเส้นเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ราชภัฏศรีสะเกษ
โอ้อยู่ทางโซนนั่นนะครับตาม
โซนน้ำท่วมจ้า
ตาม ตามร้านอาหารนั่นแหละครับก็สอบถามอาจารย์กูได้เนาะคันสนใจต้องการซื้อเห็ดสดๆนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับแม่ค้าผู้เพิ่นมาขายเพิ่นบอกว่าบ่อยากโชว์หน้าเพิ่นว่า แต่ว่าก็ มีหลายเห็ดนะครับพี่น้องเนาะ
มีหลายเหตุค่ะผู้ใด
เออมีทั้ง ดอกบานดอกตูมผู้ใดอยากซื้อไปขยายพันธุ์ก็ติดต่อสอบถามได้เนาะ เออราคาก็ถือว่าพอไปพอมานะครับราคา เพิ่นบอกว่าขาย สดๆจากสวนเนาะราคาเป็นธรรมเพิ่นบอกว่าพอซื้อพอขายเนาะเออต่อรองราคาได้ซื้อหลายซื้อน้อยเพิ่นว่าเมื่อกี้ก็เห็นคนมาซื้อหลายๆก็ เพิ่นก็ลดราคาให้เนาะ ก็เอาไว้พอสมควรนะครับนี่คือตลาดเห็ดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษก็แล้วกันพี่น้อง อยู่ถนนขุขันธ์เด้อข้างธนาคารกสิกรไทยนะครับเส้นกลางๆเมืองนะครับ สอบถามสามล้อทุกคันก็ฮู้จักว่าตลาดเห็ดอยู่เมืองไหนเนาะมอเตอร์ไซค์รับจ้างมื้อนี้สอบถามได้นะ ส่วนมื้อนี้สำหรับเรื่องเล่าวของเห็ดนะครับ ของดีศรีสะเกษเห็ดป่าเด้อ
เห็ดป่า
เออหลากหลายเห็ดเนาะ
หลากหลายเห็ดราคายุติธรรม
เออ ราคาก็พอไปพอมาเพิ่นว่าราคายุติธรรมซื้อจากคนเก็บเห็ดโดยตรงเนาะเออสำหรับมื้อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ นะ
ค่ะ
เออไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
มาแอดไลน์ยายนั่นเนี่ย